สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตสิทธิ์บัตรทองรักษาอะไรได้บ้าง หลังจากนำร่อง 4 จังหวัด นอกจากสิทธิ์บัตรทองจะอัปเกรดรักษาได้ทุกที่แล้ว ยังสามารถใช้สิทธิ์การรักษาดูแลสุขภาพได้เหมือนเดิม ตั้งแต่การเจ็บป่วยเล็กน้อย ไข้ไอ ไม่สบาย อุบัติเหตุ เจ็บป่วยฉุกเฉิน หรือเจ็บป่วยระดับอันตรายต่อชีวิต การรักษาโรคเรื้อรัง หรือโรคค่าใช้จ่ายสูง เช่น โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคไต การผ่าตัดหัวใจ และการให้ยาละลายลิ่มเลือด การดูแลและผู้ป่วยติดเชื้อ HIV การตรวจครรภ์ การฝากครรภ์ การทำคลอด และการดูแลเด็กแรกเกิด การดูแลสุขภาพฟัน ตั้งแต่การตรวจจนรักษา ถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน ผ่าฟันคุด การรักษาด้วยแพทย์แผนไทย จนถึงการดูแลสุขภาพ การวางแผนครอบครัว ตั้งแต่การตรวจสุขภาพ การฉีดวัคซีน บริการยาคุมกำเนิด ถุงยางอนามัย และการฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกาย และจิตใจ การทำกายภาพบำบัด อุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการ การฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด และการรักษาเกี่ยวกับสุขภาพทางจิตสำหรับผู้ที่อยากรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับบัตรทอง ในจังหวัดที่อยู่อาศัย มีหน่วยงานบริการที่ไหนบ้าง หรืออยากรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับบัตรทอง สามารถสอบถามได้ที่ช่องทางนี้
1. สายด่วนโทร 1330 2. เว็บไซต์ 3. ไลน์นอกจากนี้เพิ่มช่องทางพิเศษสำหรับให้ข้อมูล และขั้นตอนการให้บริการใช้สิทธิ์ 30 บาทรักษาทุกที่
พร้อมช่วยแก้ไขปัญหากรณีติดขัดการเข้ารับบริการ หรือสามารถกดหมายเลขบริการของสายด่วน 1330 ตามด้วยจังหวัดที่อยู่ได้ทันที โดยพร้อมให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงดังนี้ จังหวัดแพร่โทร 1330 กด 61 จังหวัดเพชรบุรี 1330 กด 65 จังหวัดร้อยเอ็ด 1330 กด 67 จังหวัดนราธิวาส 1330 กด 612 อย่างไรก็ตาม แม้การไม่มีโรคจะเป็นลาภประเสริฐ แต่ถ้าไม่สบายเมื่อไหร่หาหมอดีกว่า จะได้รักษาถูกวิธี และโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ก็ตอบโจทย์ทั้งแบบออฟไลน์ และออนไลน์ และฝากทุกคนกดติดตามเพื่อชมคลิปต่อไป และกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ